สวัสดีครับผมหลุยส์ ซาล็อตวันนี้ผมจะมารีวิวเกมสล็อตกันนะครับ เรามาเลือกเกมกันก่อนเลย มีอะไรเตะตากันมั่งโหเกมเยอะมาก เกมนี้ดีกว่า ตู้ทองคำ ตู้เซฟทองคำ เข้าหน้าเกมกันเลย แล้วเล่นยังไงอ่ะ ปุ่มนี้เหรอ อ๋อ ปุ่มนี้เพิ่มเบ็ด เอาเบ็ดไปห้าบาทพอ เฮ้ย หรือมากกว่านั้นดีวะ ร้อยห้าสิบ มากไปปะวะ หรือสี่สิบดี ยี่สิบ ยี่สิบก็พอมั้ง กดเลยดีกว่า ไป แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ ก็สล็อตต้องแถวเรียงเหรอ ก็เนี่ยได้แล้วไง โหแปดบาท เอาอะไรกิน บ้าเปล่า เบ็ดยี่สิบ แปดบาท หลอกเปล่าวะ คูณสาม แล้วไงอ่ะ คูณสาม คูณสี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย ตู้ทอง นี่คือได้แล้ว ได้สี่บาท คุณพระ ลงทุนยี่สิบได้สี่บาท คืออะไรอ่ะ ตู้ ตู้ทอง ได้หกบาท อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ทองคำแท่ง อุ้ย ได้เฉย ได้กลับมาหกสิบสี่บาทว่ะคุณ เฮ้ย มันก็เอาเรื่องอยู่นะเกมเนี้ย ไปเรื่อยๆดีกว่า เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เล่นไป เล่นไป กดไป กดไปเรื่อยๆ ได้แล้ว สี่บาท กดไป ตู้มา แล้วยังไงอ่ะ กดอีก นี่กดจนตังค์จะหมดแล้วนะ ยังไม่ให้อะไรเลยเหรอ ลดเบ็ดดีกว่า สิบบาทดีกว่า ตู้ คิวสามอัน คุณพระ ผมได้บาทหนึ่งคุณ เฮ้ย อันนี้คือ อ๋อผมชนะเหรอ เฮ้ย คุ้มอยู่นะ ได้กลับมา เก้าสิบหก บาท ไต่เรื่อยๆ ไต่เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ กดไปต่อ เฮ้ย เพิ่มเบ็ดดีกว่าวะ สี่สิบแม่งเลย รีบแล้ว รีบแล้ว อารมณ์ร้อน กดดีกว่า ไป กดไปดี ตู้ ตู้ทองสามอัน เปิดเซฟ คืออะไรอ่ะ สิบ free spin แล้ว ผมได้แปดสิบ แล้วคือ อ๋อ ผมได้ free spin คุณ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเกมเนี้ย เฮ้ย เริ่มมาว่ะ เริ่มได้ว่ะ เฮ้ย ชนะเฉย เมกวิน เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ชนะเฉย เฮ้ย เฮ้ย ของจริงเกมนี้ ไม่ต้องพูดแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ได้ตังค์เฉย ของจริง ดูด้วย บวกเท่าไหร่ สองพันสามร้อยสิบหก บาท พอ เกมนี้ดีจริง ตู้เซฟ ทองคำ ต้องยกนิ้ว ให้เลยเกมนี้ เอาไป สี่ว้าว ว้าว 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 อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหลุยส์ ซาล็อต และใครอยากให้รีวิวเกมสล็อตไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรืออยากให้รีวิวอะไร คอมเมนต์มาได้เลย ขอบคุณครับ
My heart is so hollow.